จากน่านฟ้าของไทยมุ่งสู่สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เดินทางไกลขนาดนี้ เรามอง กรุงเทพยามค่ำคืน ด้วยความอาลัย เมื่อเครื่องบินไต่ระดับไปถึงระดับหนึ่ง กัปตันก็จะประกาศให้ผู้โดยสารนั้นสามารถถอดเข็มขัดนิรภัยได้ และนั่นก็หมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่พนักงานจะได้เสิร์ฟอาหารค่ำ ในมื้อนี้ทันทีบนเครื่องบินครับ โชคดีที่เวลานั้นเราได้รับอนุญาตให้ถ่ายทำบนเครื่องบินได้ ซึ่งก็มี ไม่กี่สายการบินที่จะอนุญาตให้ใช้กล้องวิดีโอได้นะครับ เนื่องจากเรามีการพูดคุยมาก่อน และก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นทริปการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวไกล แล้วก็มาเป็นคณะ เราได้แจ้งล่วงหน้าแล้วว่าคณะของเรามาทำอะไรกัน ต้องขอขอบคุณท่านดอกเตอร์พรเทพพิมลเสถียรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรในเวลานั้นที่ ได้ให้ความสะดวกและก็ติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
曼谷直飞台北。我们目前的高度是三万七千英尺，预定的飞行时间是三个小时又。
นี่เป็นอาหารมื้อแรกบนเครื่อง ในช่วงเย็นวันนี้ มาบอกมือกันเนาะ ตัวอะไร ว้า
เราบินได้มาสักระยะหนึ่งประมาณ สาม ชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมงก็มาถึงสนามบินประเทศไต้หวัน ซึ่งเครื่องบินก็จะจอดพักเครื่องเพื่อเตรียมเติมน้ำมันเชื้อเพลิง บินตรงไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งบางสายการบินก็จะ ลงพักเครื่อง ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่นี่มีหมอกลงจัดมาก
When opening the overhead compartment, please with care to ensure the contents do not fall out as may have moved during the flight. Thank you for flying with China Airlines. We look forward to serving you again soon. This is an announcement for transit guests. There will be a change of aircraft here in Taipei. Please. 各位贵宾，咱这摆已经来到台北，伫飞机犹未完全停好，请下安全带。When opening the overhead compartment, please with care to ensure the contents do not fall out as may have moved during the flight. Thank you for flying with China Airlines. We look forward to serving you again soon. This is an announcement for transit guests. There will be a change of aircraft here in Taipei. Please. 各位贵宾，咱这摆已经来到台北，伫飞机
กล่องกล้องอยู่ไหนอะ หัวเครื่อง กล่องกล้องอยู่
วันนี้เรามาถึงไต้หวันแล้วครับ โอเค ไปไหม
ทางพนักงานต้อนรับก็ให้ความเป็นกันเองกับคณะของเรา นำคณะไปยังที่พักผู้โดยสาร เราได้รับความสะดวกทุกประการตลอดระยะเวลาการเดินทาง
โบกไม้โบกมือกันบ้างดีครับ เงียบเชียบเหลือเกินอ้าว <laughs> เงียบเชียบเหลือเกิน เออ
หนักมากเลยค่ะ ขี้เกียจเดินค่ะเป็นโรคขี้เกียจ อยู่ตรงกล้องเลย
การเดินทางมา ซึ่งเห็นได้ว่าเมื่อมองลงจากหน้าต่างเครื่องบินออกไป เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่าง เป็นเพราะว่าเรากำลังบินข้ามจากซีกโลกหนึ่งไปยังอีกซีกโลกหนึ่งครับ เนื่องด้วยการเดินทางอันยาวนานสักระยะหนึ่งเราก็มีความคุ้นเคยกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องเป็นอย่างดี ในครั้งนี้ เราบินตรงไปยังสนามบินที่เนวาดา
ไม่โดดร่ม
มีหลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระพุทธชินราชชิโนฮิลมารับคณะของเรา
คือว่า ถ้าจะโดดมาโดดทีหลัง <laughs> ถ้าติดใจนะ <laughs> ใครมี ไอ คิว สูง ชอบคนเก่ง นิยมคนเก่งนะ ร้องเพลงเก่งเขาก็จ้างห้าแล้วซื้อตัว เล่นกีฬาเก่งเขาก็จ้างและซื้อตัว เรียนเก่งเขาก็จ้างและซื้อตัวขอให้เก่งเท่านั้นถ้าไม่เก่ง ก็ไม่เป็นไรเราก็พออยู่ได้ เพราะเมือง
เช้าวันนี้ เราไปห้างสรรพสินค้าเพื่อตะเตรียมอาหารสำหรับคณะเดินทาง
จุดนี้ก็มีฟืนขายเป็นท่อนครับสำหรับไว้ ก่อกองไฟให้ความอบอุ่นในร่างกาย และอื่นๆครับ Water
และก็ถือโอกาสดูสินค้าด้านการเกษตรไปที่นี่ด้วยเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่นัก
ครับในบรรดา พืชผักผลไม้รู้สึกจะมาจากแต่ละประเทศครับนี่ส้มก็ เป็นส้มลูกใหญ่ มาแคลิฟอร์เนียนี่ต้องกินส้มครับ องุ่นแล้วก็มีกล้วยหอม ดูเหมือนว่าน่าน่ารับประทานทั้งนั้นเลยครับ